เดินเดินแป๊บเดียวเท้าก็บวมซะแล้ว ทั้งปวดทั้งเมื่อย แบบนี้จะทำไงดี คุณแม่ท้องรีบมาฟังทางนี้ มาดูวิธีแก้ปัญหาเท้าบวมกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะมากดไลค์ตรงนี้ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ลูกในครรภ์สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยทั้งแม่และลูกนะคะ อาการเท้าบวมส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นกับคุณแม่ที่อายุครรภ์ 6 เดือนขึ้นไปค่ะ เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในร่างกาย มดลูกขยายใหญ่ขึ้น ทำให้ระบบเลือดและต่อมน้ำเหลืองไหลเวียนลำบาก ร่างกายอุ้มน้ำมากขึ้น จึงทำให้ขาและเท้ารับน้ำหนักมากขึ้นค่ะ มาดูวิธีแก้ไขเบื้องต้นกับอาการเท้าบวมกันเลยค่ะ 1. นำเท้าประคบน้ำอุ่น แช่เท้าในน้ำอุ่น 10-15 นาที และนวดเบาๆบริเวณที่เท้าปวดบวม เพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นผ่อนคลาย ก็จะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกมากขึ้นค่ะ 2. ใช้หมอนรองเท้า ในขณะที่คุณแม่กำลังนั่งพักผ่อนหรือนอนหลับ สามารถใช้หมอนรองเท้าคนท้องมารองปลายเท้าให้อยู่สูงกว่าลำตัวขนาดนอน ช่วยเพิ่มความผ่อนคลายและบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้ค่ะ 3. งดอาหารที่มีรสเค็มจัด เนื่องจากอาการเท้าบวมอีกหนึ่งสาเหตุมาจากการที่ไตทำงานหนัก ไม่สามารถกำจัดของเสียออกจากร่างกายได้ดี จึงทำให้เกิดอาการบวมตามอวัยวะต่างๆ ทั้งนี้คุณแม่ควรงดอาหารที่มีรสชาติเค็ม เพื่อบรรเทาไตในช่วงนี้ก่อนนะคะ 4. หลีกเลี่ยงการยืนอยู่ในท่าเดิมนานๆ การยืนในท่าเดิมนานๆ ทำให้เลือดไม่สามารถหมุนเวียนได้ดี และเมื่อเท้ารับน้ำหนักนานๆ จะทำให้ยิ่งบวมมากขึ้นค่ะ ดังนั้นควรขยับเท้าหรือพักเท้าบ้าง ก็จะช่วยให้อาการบวมนั้นบรรเทาลงได้ค่ะ 5. ดื่มน้ำให้มากขึ้น การดื่มน้ำจะช่วยลดโซเดียมหรือความเค็มนั่นเองค่ะ เพราะถ้าในร่างกายมีปริมาณโซเดียมอยู่สูง
Okay.
ปริมาณน้ำของเนื้อเยื่อจะเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดอาการเท้าบวมได้ค่ะ 6. ใส่รองเท้าที่สวมใส่สบาย ในช่วงที่เท้าบวมอาจจะต้องใส่รองเท้าที่ขยายใหญ่มากขึ้นเล็กน้อยค่ะ เพราะไม่ควรใส่รองเท้าที่รัดเท้าหรือถุงเท้า การรัดเท้าจะยิ่งทำให้เลือดไหลเวียนได้ลำบาก ดังนั้นควรทำให้เท้าระบายอากาศอยู่ตลอดนะคะ 7. ทานอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง อาหารที่มีโพแทสเซียม เช่น อะโวคาโด กล้วย บรอกโคลี มะเขือเทศ เพราะโพแทสเซียมปริมาณสูงจะช่วยขับโซเดียมออกจากร่างกายได้ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เท้าบวมนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้คือการบรรเทาอาการเท้าบวมเบื้องต้นที่คุณแม่สามารถทำได้ด้วยตนเองค่ะ หากอาการยังไม่ดีขึ้นหรือบวมในบริเวณอื่นตามร่างกายร่วมด้วย ให้รีบพบแพทย์ทันทีนะคะ เพราะอาการบวมที่เกิดขึ้นอาจมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆร่วมด้วย ที่ต้องได้รับการตรวจรักษาอย่างถูกต้องค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ พักเท้าให้ผ่อนคลาย ทำสุขภาพร่างกายให้ดีเพื่อลูก
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย